นะครับคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับเป็นงาน Metal build จากจีนนะครับคนที่เขาเก็บสายนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นงานที่สุดแล้วนะครับของ Metal build จีนนะครับที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าผมรีวิวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้นะครับ Takeda Shingen นะครับเป็นงาน Metal build จากค่าย Moshow ครับและในกล่องนะครับจะมีเป็นซองสีดำมาให้แบบนี้นะครับข้างในจะใส่คู่มือเล่มนี้มานะครับอันนี้คือหน้าปกคู่มือของเขานะครับก็เป็นกระดาษอย่างดีเลยสีสันสวยงามนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในเนี่ยจะเจอเป็นรายการอุปกรณ์นะครับว่าในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับนี่รูปทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นวิธีการเปิดไฟนะครับเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นวิธีการเปิดชิ้นส่วนด้านบนนะครับเพื่อใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านเบอร์ เอ จี หนึ่ง นะครับเอ๊ะผมดูของลุงเดลุงเดบอกใส่ เอ จี สี่ ไปเอามาจากไหนว่า เอ จี สี่ นะครับแล้วก็ถอดตรงนี้นะครับตรงเนี้ยนะฮะน่าจะถอดเปลี่ยนกับผมตรงนี้ได้นะครับเหมือนให้ผมมาอันนึงอันนี้นะครับอันนี้ก็คือถอดชิ้นนี้ออกแล้วก็ใส่เป็นผมเข้าไปนะครับนี่เขาจะบอกขั้นตอนหมดเลยวิธีการเล่นศึกษาก่อนนะครับก่อนจะเล่นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับในการเล่นชิ้นส่วนต่างๆเพราะว่าตัวนี้จุดขยับค่อนข้างเยอะเลยและงานดีมากนะครับเออเดี๋ยวก่อนนะก็เปิดได้ดูก็เป็นคู่มือซะส่วนใหญ่และข้างหลังนี่มันเป็นภาษาจีนนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะและจะมี warranty sheet มาให้หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็จะมีเป็น ดับเบิลยู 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 นะครับ Moshow Toy นะครับลองเข้าไปดูนะครับมันมีข้อมูลของสินค้าของยี่ห้อนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ที่ผมปิดไว้นะครับจะเป็น serial number ของตัวหุ่นนะครับในกล่องนะครับจะมีอุปกรณ์มาให้สองถาดนะครับอันนี้คือถาดด้านบนนะครับก็จะเป็นถาดที่ใส่ตัวหุ่นมานะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเกาะหัวไหล่นะครับสองชิ้นนะครับแล้วก็เป็นผมนะครับนี่ผมเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นมือนะครับชิ้นมือเนี่ยน่าจะให้มาทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับรวมมือที่ตัวหุ่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อีกถาดหนึ่งนะครับก็จะเป็นฐานนะครับฐานเนี่ยจะมีแม่เหล็กด้วยนะครับจะเป็นระบบแม่เหล็กยึดอยู่นะครับแล้วก็ข้างใต้นี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นขวานนะครับเป็นขวานอันนี้เหมือนเป็นหอกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นฐานนะครับสำหรับตั้งดาบนะครับดาบจะมีมาให้เป็นดาบธรรมดานะครับสองเล่มดาบใหญ่อีกหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ในกล่องอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นอุปกรณ์ part นะครับในกล่องเนี่ยจะเป็นพวก part นะครับ part ของเป็นด้ามนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นด้ามขวานนะครับให้มานะครับอันนี้เป็นผมใสนะครับกล่องนี้ได้ผมใสนะครับเป็น part ผมใส นะครับเขาว่าแต่ละกล่องมันจะให้ของมาไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ข้างในนี้น่าจะเป็นด้ามนะครับด้ามของฐานส่วนหนึ่งเป็นด้ามของฐานเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นเป็นการ์ดมั้งนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นด้ามของขวานนะครับแล้วก็เป็นด้ามของฐานช่วยยืนนะครับนี่โอ้ให้มาเยอะมากนะครับอุปกรณ์เพียบเลยนะครับตัวนี้ทีนี้นะครับมาดูรายละเอียดตัวหุ่นกันนะครับคลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยนะฮะเพราะว่ารายละเอียด detail เยอะจริงๆนะครับอันนี้เอาออกมาจากกล่องนะครับก็จะมีเป็นฟองน้ำนะครับรองมาตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่มันเป็นชิ้นส่วนที่มันเสี่ยงต่อการเสียดสีนะครับเขาก็จะรองมานะ safe สินค้าพอสมควรนะครับ ก็จะมีในช่วงของกระโปรงด้านข้างนะครับเขาก็จะใส่ฟองน้ำมาแล้วก็จะเป็นเขาด้านบน ตรงเขาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่อันตรายที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกตัวนี้เขาจะยาวนะครับนี่เขายาวและแหลมนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกที่ชิ้นน่าจะเป็นจุดที่บอบบางที่สุดของตัวนี้แล้วมั้งนะครับ แต่ว่าเขาก็ save มาในกล่องนะ เวลาเราเล่นเราก็ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงส่วนเขานี่ค่อนข้างจะเล็กแล้วบางนะครับก่อนอื่นนะครับขอจัดการตรงหัวก่อนนะครับ ก็เริ่มจากใส่ถ่านนะครับ ถอดตรงนี้ออกมานะครับ จริงๆไม่ได้ถอดง่ายขนาดนี้นะ ตรงนี้มันจะมีเดือยนะครับ ค่อนข้างฟิตเลยนะครับ เวลาถอดก็ระวังตรงนี้จะหักด้วยนะครับ ระวังนะนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปเป็นเบอร์ เอ จี หนึ่ง นะครับสองก้อนหรือว่าเบอร์ แอล อาร์ หกสองหก นะครับ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ถ่านเข้าไปสองก้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเช็คไฟนะครับนี่ กดเช็คไฟอีกทีนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับนี่นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ไฟสว่างดีครับ อันนี้เป็น part เกาะหัวไหล่นะครับ เขาจะไม่ได้บอกว่าอันไหนด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็ใส่ไปตามที่ใจต้องการเลยนะครับ ก็เอาแกนนี้ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ไหล่นะครับ ตรงรูนี้นะครับ ใส่เกาะไหล่ทั้งสองฝั่งนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ดู detail จุดขยับกันนะครับ ในส่วนหัวนะครับ สามารถเงยหน้าได้นะครับ ก้มหน้าได้ หันซ้ายหันขวาได้นะครับ ในส่วนของเกาะหัวไหล่นะครับ ก็จะเป็นชิ้น part ที่ซ้อนกันอยู่นะครับทำให้การขยับจัดท่าต่างๆนะครับ มันจะทำได้สะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นชิ้น part ที่ซ้อนกัน มันไม่ใช่เป็นชิ้น part แท่งเดียวกันนะครับ ก็สามารถขยับหลบจุดนู้นจุดนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ชิ้นเกาะด้านในนะครับ สามารถเปิดนะครับ เพื่อเพิ่มองศาการขยับแขนได้นะครับ แต่ว่าการขยับแขนผมบอกเลยว่าโคตรฝืด คือข้อต่อมันแน่นมากนะครับเนี่ยนะครับนี่นะครับ ก็สามารถยกแขนได้ประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นเป็นระบบอยู่ข้างในนะครับเนี่ยดูใกล้ๆ สำหรับข้อพับแขนนะครับ สามารถงอได้แบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชิ้นส่วน die-cast นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ และข้างหลังเนี่ยผมเห็นมันมีเป็นระบบโช้คอยู่นะครับ เป็นระบบที่เออดูเข้าท่าดีนะครับ ดูแพงดูไฮโซดีนะฮะนี่ ในส่วนของการยกแขนนะครับ เวลายกเนี่ยมันจะไปทั้งท่อนแขนเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไปทั้งหัวไหล่ทั้งแขนเลย ชิ้นมือนะครับ สามารถบิดแล้วก็จัดองศาได้นะครับเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ การเปลี่ยน part มือนะครับ สามารถเด็ดได้แบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ ลองเปลี่ยนชิ้นมือให้ดูสักอันนะครับ ชิ้นมือเนี่ยเป็นลักษณะของวัสดุยาง พี วี ซี นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ในส่วนของจุดขยับด้านหลังตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะล็อกอยู่นะครับเนี่ยล็อกอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะขยับต้องแกะออกมานิดนึงนะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ พอแกะออกมาได้แบบนี้ สำหรับ detail ตรงหน้าอกนะครับ มีลักษณะเหมือนหัวเสือนะครับ คือผมคิดว่าเขาน่าจะมาจากฉายาของคนที่ชื่อทาเคดะนะครับ คือ character ของหุ่นตัวนี้นะครับ มันเอามาจากตัวทาเคดะอะไรชินเกนนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงนะครับในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ เขามีฉายาว่าพยัคฆ์แห่งคาอินะครับ ก็เลยน่าจะเป็น detail ตรงนี้นะครับ น่าจะมาจากฉายาที่เป็นพยัคฆ์ของเขานะครับ ก็เป็น detail รูปหัวเสือนะครับ ซึ่งไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ แต่ว่า detail ดีนะครับ สวยงามนะครับในส่วนของจุดขยับนะครับ ช่วงเอวถึงหน้าอกนะครับ ก็สามารถขยับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แล้วก็ก้มเงยได้นะครับ ในส่วนเป้านะครับสามารถกดได้แบบนี้นะครับมันจะเหมือนสปริงนะครับ จะเด้งๆหน่อยในส่วนด้านหลังนะครับเวลาเราก้มเงยนะครับก็จะมีเป็น detail อยู่ข้างในนะครับคล้ายๆพวกงาน ดี แอล เอ็กซ์ นะครับเนี่ย จะมี detail ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับช่วงล่างนะครับช่วง part ตรงนี้นะครับ part เกาะตรงช่วงกระโปรงตรงนี้นะครับมันสามารถขยับหลบได้นะครับก็เวลาจะขยับหลบเนี่ยนะครับก็ดึงตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีชิ้นนี้ใช่ไหมชิ้นนี้เราก็ดันขึ้นไปข้างบนนะครับดันขึ้นไปข้างบนเสร็จนะครับนี่มันจะเพิ่มจุดขยับแล้วนะครับและตรงช่วงเกาะข้างตรงนี้นะครับก็สามารถดึงลงมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จัดวงสวิงให้มันดีๆนะครับคือมันจัดหลบได้เยอะนะครับหลบได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยดูดินะครับพอหลบได้ขนาดนี้เสร็จนะครับเราก็สามารถเพิ่มวงสวิงของขานะครับเวลาจัดท่าที่มันอลังการได้นะครับก็อย่างเช่นดึงขาลงมาขนาดนี้นะครับแล้วก็ยกขาสูงๆได้นะครับคือยกได้ขนาดนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือยกขาได้สูงมากนะครับนี่คือหุ่นที่มีช่วง part เกาะอยู่ตรงหน้าขานะครับสามารถยกขาได้ขนาดนี้เลยนะครับในส่วนของชิ้นขานะครับเวลาเรางอขาแบบนี้นะครับก็จะเห็น detail อยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็ตรงหน้าขานี่จะเปิดออกมานะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะ ก็เป็นระบบที่เขาออกแบบมาได้เท่มากนะครับแล้วก็งอขาได้เยอะเลยนะครับตัวนี้จุดขยับหายห่วงครับจัดท่า action ได้เยอะมากมายแน่นอนนะครับเนี่ยดูขาดิงอได้ขนาดนี้เลย สำหรับช่วงเท้านะครับนี่นะครับจัด action ได้ประมาณนี้เลยนะครับงอเท้าได้ขนาดนี้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถจัดองศาได้นะครับในกรณีที่ยืนในพื้นที่ที่มันระดับไม่เท่ากันนะครับเนี่ยนะครับสามารถจัดองศาของเท้าได้และตรงใต้ฝ่าเท้าเนี่ยเขาฝังแม่เหล็กไว้ด้วยนะครับฝังแม่เหล็กไว้สำหรับยืนบนฐานที่เขาแถมมานะนะครับไอ้แม่เหล็กเนี่ยมันช่วยพยุงตัวนะครับให้มันยืนได้มั่นคงขึ้นนะครับก็เป็นการออกแบบที่ดีเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนชิ้นผมเข้ามาใส่นะครับดึงชิ้นนี้ออกมานะครับแบบนี้ใส่ชิ้นผมนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ ทาเคดะกล่องที่ผมรีวิวนะครับเขาจะมีชิ้นผมนะครับเป็นผมใสมาให้อีกหนึ่งอันนะครับเขาว่าไอชิ้นไออุปกรณ์พวกนี้นะครับแต่ละกล่องเขาจะให้มาไม่เหมือนกันนะครับของผมนี่ก็ได้เป็นผมชิ้นใสนะครับแบบนี้ดู detail ตัวดาบกันนิดนึงนะครับดาบเนี่ยให้มาสามเล่มนะครับก็เป็นดาบยาวเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นดาบที่มีขนาดเท่ากันนะครับอีกสองเล่มนะครับตัวงานเนี่ยเป็นวัสดุพลาสติกนะครับแต่ว่าก็มีการทำสีมาสวยเลยนะครับเป็นสีแดงตัดมานะครับแล้วก็มีสีทองแซมๆนิดนึงคือสีเนี่ยไม่มีรอยเลอะรอยอะไรเลยนะไม่มีรอยเลอะจากพื้นที่เลยนะครับเป็นสีแดงแบบตัดมาแบบขอบสวยเลยนะครับงานเนียนนะครับงานประณีตเลยแล้วก็ดูพวกใบดาบกันข้างในนะครับใบดาบก็สวยนะครับเนี่ยไม่รู้ทำยังไงนะการทำสีนี้คือที่ใบดาบเห็นไหมมันจะมีรอยด้วยนะครับเป็นลายนะครับเห็นไหม คือทำดีอ่ะทำสวยนะครับงานดีมากเลย เนี่ยนะครับแล้วก็ดาบเนียนเลยนะ คือสีเนียนเลยนะครับไม่มีรอยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยพลาสติกเกินเลยอ่ะนะครับงานดีมากนะครับนี่ใบดาบนะครับลองดูใบดาบของตัวดาบใหญ่ดูบ้างนะครับ น่าจะเนียนพอกันแหละนะครับ งานระดับนี้นะครับ เนียนพอกันนะครับ ใบดาบสวยมากนะครับ สีไม่มีเลอะไม่มีรอยตะเข็บรอยอะไรที่มันแบบดูขัดตาเลยนะครับ มันมีแค่รอยประกบของตัวชิ้นพลาสติกเวลาหล่อแค่นั้นนะครับ นอกนั้นรอยอื่นไม่มีเลยนะครับ งานเนียนจริง แล้วมันจะมีอุปกรณ์มาให้หนึ่งถุงนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนไดแคสกับพลาสติกนะครับ มันจะเป็นชุดที่สามารถประกอบแล้วเนี่ยเป็นตัวติดดาบได้นะครับ ติดดาบได้สองเล่มหรือเล่มเดียวแล้วแต่ชอบนะครับ ก็ผมติดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาดาบมาใส่ดูก่อนนะครับนี่นะครับ อันนึงนะครับ แล้วก็นี่อีกอันนึงนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะติดลักษณะแบบนี้นะครับ ติดที่เอวนะครับ ติดเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ มันจะมีรูสำหรับเสียบเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เดือยของตัวที่ติดดาบนะครับนี่ แล้วก็ติดเข้าไปนะฮะ นี่ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็อยู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับคร่าวๆนะครับนี่แบบนี้นะครับสำหรับชิ้นที่เป็นดาบใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับล็อกเข้าไปได้นะครับ โดยการดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปสวมเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ดึงชิ้นส่วนด้านหลังตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็สามารถติดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ติดดาบทั้งสองจุดนะครับ ตรงเอวกับตรงหลังนะครับ ก็ตัวหุ่นยืนได้ดีนะครับ ไม่มีอาการเซล้มเลยนะครับ ลองเอาชิ้นขวานมาประกอบดูนะครับ ตัวขวานเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าทำสีแยกมาสวยเลยงานเรียบเนียนมากนะครับ สวยมากงานเรียบร้อยมาก แล้วก็ด้ามขวานเนี่ยน่าจะเป็นพวกวัสดุเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมอะไรสักอย่างนะครับ มีความแข็งแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยไม่ใช่พลาสติกนะครับ แล้วก็เวลาประกอบก็เสียบเข้าไปแบบนี้นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะครับลองให้หุ่นถือดูนะครับ ก็ถือได้นะครับ ไม่มีอาการเซล้มนะครับ หลุดมือหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือถือนะไม่ใช่ค้ำกับพื้นนะครับ ถือว่าข้อต่อดีมากนะครับ ลองติดหอกเข้าไปอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือชิ้นหอกของเขานะครับ ก็ประกอบเข้าไปแบบนี้ นี่ ตอนนี้นะครับติดอุปกรณ์ครบเลยนะครับ ขวานนะครับ หอกนะครับ ดาบสามเล่มนะครับ ยืนได้สบายนะครับ ไม่มีอาการจะเซล้ม ไม่มีอาการเอียง ข้อต่อไม่มีรูดนะครับ ข้อมือไม่มีบิดเลยนะครับ ในส่วนของข้อต่อเนี่ยคะแนนมีเท่าไหร่ให้ไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือฐานนะครับสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นฐานดาบนะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นฐานช่วยยืนนะครับ ฐานช่วยยืนก็สามารถติดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กที่ค่อนข้างจะแรงเลย ฐานช่วยยืนนี่นะครับ คืออย่างเงี้ยไม่มีร่วงแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาทดสอบฐานกันหน่อยนะครับ ถ้ายืนแบบนี้นะครับ ถ้ายืนปกติไม่ใช้ฐานแม่เหล็กนะครับ มันก็จะล้มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ฐานแม่เหล็กช่วยนะครับ ก็จะยืนได้แบบนี้นะครับ ไมเคิลเลยนะครับ ไมเคิลแจ็คสันเนี่ย อยากจะเปิดเพลงเหลือเกิน เนี่ยนะครับ คือช่วยนะครับ มีส่วนช่วยให้หุ่นมันยืนง่ายขึ้นจริงๆนะครับ แรงดึงของแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ปลอดภัยมากในการใช้ฐานช่วยยืนนะครับ จัดท่ายากให้ดูอีกสักท่านะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นหุ่นปกติยืนไม่ได้นะครับ ท่านี้นะครับ นี่คือฐานแม่เหล็กนะครับสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับ ดูจากมุมผมนะครับ ยืนท่านี้นะครับ ก็สูงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ครึ่งถึง ยี่สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ทาเคดะนะครับ จะเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ พวกนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อย เอ็ม จี ครับผม เทียบความสูงกับ แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ ครับ เทียบความสูงกับ Sentinel Prime นะครับ โอ วี ศูนย์ หนึ่ง ครับ เทียบกับ Bumblebee นะครับ ซี อี ศูนย์ หนึ่ง ครับ เทียบกับ Optimus Black Apple ครับ เทียบกับเกตเตอร์งาน ที ศูนย์ ครับผม เทียบกับ Optimus ดี โอ เอ็กซ์ งาน ที ศูนย์ ครับ เทียบกับอุลตร้าแมนสูตรนะครับงาน Dimension Studio นะครับหนึ่งต่อหกครับสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับงานทาเคดะตัวนี้นะครับก็สมกับคะแนนที่ทุกสำนักเขาให้จริงๆนะครับงานดีมากจริงๆในราคาเท่านี้นะฮะตัวนี้ผมได้จาก ที เค Toy Online มาในราคา สี่พัน นะครับคือตัดค่าส่งไป หนึ่งร้อย นะครับคือไปรับเองนะครับคือในท้องตลาด Metal build จีนตอนนี้นะครับคืองานดีระดับนี้นะครับราคาเท่านี้นะไม่มีนะครับคือเท่าที่ดูในท้องตลาดราคา สี่พัน เนี่ยไม่มีตัวไหนดีเท่าตัวนี้แล้วนะครับงานสีดีมากนะครับงานประกอบดีมากประณีตเนียนนะครับจะมีแอบผิดพลาดบ้างนะครับแต่ว่ามันน้อยจริงๆต้องคือต้องนั่งไล่กันเป็นจุดๆแบบจับผิดเลยถึงจะเจอนะครับอุปกรณ์การเล่นเนี่ยให้มาคุ้มมากนะครับลูกเล่นเนี่ยมีมากพอที่จะให้สนุกกับตัวงานนะครับอย่างเช่นอาวุธนะครับดาบขวานหอกเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับการเล่นได้จนขี้เกียจเล่นเลยนะครับคือระบบไฟก็ดีนะครับคือระบบไฟที่ตาเนี่ยถ่ายรูปออกมาคือชัดสวยมากนะครับไฟแบบไม่ใช่ไฟหรี่ๆนะไฟแบบเขียวสวยเลยที่ตานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนข้อต่อนะครับคือแน่นมากนะครับการจัดท่า action ต่างๆเนี่ยทำได้ยากนะครับที่เห็นการจัด action ตามรีวิวหรือว่าตามเพจต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาใช้เวลาในการจัดท่าเนี่ยประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่าตามข้อต่อแขนขาข้อเท้าเนี่ยแน่นมากจริงๆนะครับในส่วนข้อมือนะครับไอ้จุดเนี้ยตอนแรกนะครับลองถือหอกดูถือได้นะครับแต่ว่าพอขยับเล่นขยับไปขยับมาเริ่มเริ่มหลวมแล้วเริ่มถือไม่ได้แล้วนะครับมันก็มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนข้อต่อนะครับมันคือข้อดีที่มีข้อเสียนั่นแหละนะครับคือมันข้อดีคือมันแน่นไงแต่ว่าข้อเสียคือจัดท่ายากคือมันแน่นเกินไปนะครับมันจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ชอบจัด action เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของข้อมือนะครับที่เป็นจุดที่ถอดชิ้นส่วนมือนะครับมันเป็นเขี้ยวพลาสติกนะครับเข้าใจว่าเป็นพลาสติกนะการถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนชิ้นมือบ่อยๆเนี่ยผมว่าจุดนี้เสี่ยงที่จะชำรุดในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนมือบ่อยนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับจุดนี้นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับชิ้นส่วนเกาะช่วงข้อเท้านะครับอาจจะหลุดง่ายนะครับหรือว่าเกะกะเวลาจัด action นะครับจัดท่าต่างๆที่จุดนี้นะครับเท่าที่เจอปัญหาเนี่ยของตัวนี้นะส่วนมากจะเป็นเรื่องการจัด action นะครับถ้ายืนแบบนิ่งๆนะครับไม่ได้จัด action หวือหวาอะไรมากนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาในการสะสมงานนี้นะครับก็ยืนโชว์ได้สบายๆนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ